เธอคือผิวเนียนมากแบบเนียนเด้งอะเห็นปะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะบอกว่าความปึ้งความปังมาอีกแล้วค่ะ คือแก้วตื่นเต้นมากทุกคนคงเห็นชื่อคลิปกันแล้วแหละ วันนี้แก้วจะมารีวิวคุชชั่นออกใหม่ของ Maybelline ค่ะ แกคือฉันตื่นเต้นมาก และแก้วเชื่อว่านี่คือเป็นหนึ่งในคุชชั่นที่มีสีเยอะที่สุด ก็นี่เลยค่ะ มีถึง 10 เฉดสีแบบเยอะจริงๆ คุชชั่น Maybelline Baby Matte ตัวเนี้ยเขาบอกเลยว่าเขาเป็นคุชชั่นที่ให้งานผิวสวย เนียนเด้ง ปกปิด ติดทน 24 ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแล้วเธอดูสภาพผิวฉันวันนี้ กลับขออภัย Maybelline นะ เธอมาในช่วงแบบที่ต้องการโชว์ผลลัพธ์ สุดๆ และอีกอย่างที่เขาบอกว่าเขาเป็นคุชชั่นเบบี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาบอกว่าทาออกมาแล้วผิวของเราเนี่ยจะเหมือนผิวเด็ก เธอเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ แก้วขึ้นสวอตให้ดูทั้งหมด 10 เฉดสีก่อน แล้วแก้วจะเรียงให้ดูด้วย คือจริงๆแล้วแก้วเรียงตามเลขแบบว่า 110.5 แล้วก็เรียงไปเลยจนเลขมากสุดนะคะ แต่ว่าเขามีแบ่งแยกด้วยนะคะ ว่าเป็นแบบว่าสี warm tone แล้วก็สี neutral นะคะ ตามที่ขึ้นให้เลยทุกคนสีเยอะจริง ๆ แล้วก็มีถึงสีอ่อนแล้วก็ไปจนเข้มสุดก็คือ 220 และในเรื่องของตลับแก้วว่าตลับเขาทำออกมาสวยนะคะ เป็นสีม่วงแต่ว่าเป็นม่วงแบบพาสเทลอะ
และในส่วนของพับนะคะ คือพับเขาออกแบบมาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม แล้วก็พับนุ่มมากเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลย
แล้วเนื้อเขาอะเขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อแบบ soft matte นะ ทุกคนก็จะเห็นเนื้อว่าเขาจะไม่ได้แบบฉ่ำเกิน แล้วก็จะไม่ได้แบบ แห้งเกินอะเมื่อกี้แก้วขึ้นสวอตให้ดูแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะมาดูที่หน้า 110.5 เดี๋ยวจะต้องแบบพื้นที่นิดนึงให้มันแบบได้ 10 เฉดเพราะสีเยอะจริง 111.5 117.5 อันนี้จะเป็นสี neutral นะ 118.5 120 จะเป็นสี neutral สีที่ 2 120.5 123.5 จะเป็นสี neutral tone สีสุดท้ายนะคะ ก็คือจะมี 117.5 แล้วก็ 120 123.5 มี 3 สี สีเข้มฝั่ง warm tone 128 132 220 อันนี้ก็คือสวอตครบ 10 สีจากสีสวอตอะแก้วคิดว่าสีค่อนข้างตรงถึงแม้บางครั้งแบบแสงจะออกจะหุบมันจะแบบ เหลื่อมๆกันนิดนึงก็จะบอกว่า warm tone จะเยอะกว่า neutral neutral ก็มี 3 สีอย่างที่บอกนะคะ ซึ่งแก้วกำลังจะเลือกสีอยู่ แก้วคิดว่าแก้วชอบ 120 คือจะไปฝั่งแบบ neutral tone ถึงจะแบบมีความผิวอมเหลืองแต่หลังๆอาจจะชอบใช้สีแบบธรรมชาติ แบบเป็นสีนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นปะเพราะเกลี่ย ก็จะได้อยู่ ซึ่งแก้วขอเลือก 120 มาลงผิวกันดีกว่า trick การลง cushion สำหรับแก้วจริงๆไม่มีอะไรเยอะเลย คือต้องบอกงี้ถ้า cushion มันปังอะลงท่าไหนมันก็จะ มีผลที่ดี แต่ว่าเล็กๆน้อยๆ คือถ้าช่วงที่มีสิวแบบนี้นะคะ trick สำหรับแก้วคือการ tap ค่ะ ไม่ปาดในช่วงบริเวณสิว แต่ว่าแก้วก็จะปาดให้ดูสีแหละ เดี๋ยวสิวมันอักเสบขึ้นถ้าเราสมมุติว่าถูๆมันเยอะ ลงดูสีก่อนนะคะ สีโอเคเลย 120 กด tap แบบนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นความเนียนเปล่า จุดปราบเซียน ก็ข้างจมูกก็กดเข้าไปแบบนี้ เธอคือผิวเนียนมากแบบเนียนเด้งอะเห็นปะ สีโอเคเนื้อโอเคเลยแล้ว เธอเห็นตลับ cushion ไหม นี่คือตลับ cushion ที่เราชอบให้เปิดได้อย่างนี้ มันถูกต้อง มันถูกต้องทุกตรง สีก็ถูก ตลับก็ถูก นี่เปิดได้อย่างนี้เลิศ เปิดได้อย่างนี้แก้ว love คงจะเห็นแล้วแหละว่าต่างความเนียนความสวย ความผิวเนียนเด้งคือให้เลย คือ tap เดียวนะทุกคนที่เห็นเนี่ยคือ2 layer จะเป็นแค่ตรงช่วงสิว นอกนั้นคือที่แบบกดไปแล้วก็ลงเลย คิดว่าสมชื่อกับแบบว่าผิวเด็กนะ เพราะว่า cushion มันแบบทำให้ผิวแบบนวลเนียนได้ขนาดนี้คือ เลิศมากแก finish ผิวหลังแต่งเสร็จนะคะ แก้วชอบมากๆทุกคน แก้วรู้สึกว่าผิวสวยแต่งง่าย แล้วก็พอส่องกระจกกับงานผิวเขาอะกริบจริงๆ ไม่รู้จะให้ทุกคนแบบเข้ามาดูใกล้ๆยังไงว่าความกริบของผิวอะเนี่ยเธอดู เห็นปะคือมันเป็นผิวที่สวยแต่ว่าผิวหายใจได้ เดี๋ยววันนี้อยู่กันยาวๆนะคะ เริ่ม
เริ่มจาก finish ผิวนะคะ จะบอกว่าออกแดดให้ดูเลยว่าผิวสวยขนาดไหนนะ 2-3 ชั่วโมงแรกเนี่ยแก้วจะอยู่บ้าน
อัปเดตผิวช่วง 5 โมงค่ะ ตอนนี้คือดูผ่านกล้องอะคือผิวสวยอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันที่บ้าน
แล้ววันนี้เราก็มาทดสอบผิว outdoor ด้วยค่ะ เพื่อแบบว่ามันก็จะได้หลายๆอากาศเนาะ คือทั้งร้อนทั้งลมมาเต็ม หลังจากทำคอนเทนต์เสร็จเอยใดนะคะ ก็กลับบ้านมากินข้าวเย็นค่ะ
อัปเดตผิวตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงมากแล้ว แก้วว่าความมันยังไม่ขึ้นเลยทุกคน แล้วก็คือผิวสวยมาก แต่ว่าวันนี้Maybelline ทั้งทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการไปเดินลู่วิ่ง เพราะว่าช่วงเนี้ยสุขภาพนิดนึงทุกคนก็ทำเป็นประจำในช่วงนี้นะ ชุดพร้อมแล้วค่ะ ไปออกกำลังกายกันเลย
เริ่มจากการแว้นนะคะ จากนั้นก็คือมาเดินลู่วิ่งค่ะ ก็คือจะใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมงนะ ส่วนใหญ่ แต่จะให้ดูว่ามีเหงื่อออกซิบๆนะคะทุกคน แต่ว่าผิวหน้าแกส่องกี่ทีก็จึ้ง มันอึ้งจริงๆนะ คือผิวสวย
กลับมาจากการเดินแล้วนะคะ จะบอกว่าผิวยังสวยแล้วก็เนียนเด้งมากทุกคน อันนี้คือยังไม่ได้ซับหน้าหรือว่าเติมแป้งเติมอะไรเลยนะคะ แล้วหน้าวันเนี้ย cushion เดี่ยวๆแก ทำถึงปะตอนนี้เกือบประมาณ2ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าแก้วจะทิ้งหน้าไว้อีกให้ครบประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปกันชัดๆ แสงฟงแสงไฟให้แบบว่าชัดกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้คือผิวสวยแบบผิวเนียนมากคือ I love
มาสรุปงานผิวกันค่ะสำหรับ Maybelline Super Stay Baby Matte Cushion รุ่นนี้ทุกคนอันนี้คืองานผิว 8 ชั่วโมง
สรุปสำหรับแก้วแบบสั้นๆกระชับเลยนะคะ คือ 1 ปกปิดดีมาก ทุกคนจะเห็นต้นคลิปว่าเรามีสิวแบบปะทุปะทะสุดๆนะคะ แต่ท้ายวันแบบเนี้ย หลุดไปน้อยมาก คือแทบจะไม่หลุดหลุดไปแบบไม่ถึง 10%เนี่ยอาจจะเห็นนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าหลุดน้อยมาก ปกปิดดี ผิวทุกอย่างยังดูกริบอยู่ เรามีออกทั้งอากาศธรรมดา ออกแบบเดินลู่วิ่ง แล้วก็อยู่ในบ้าน คือทดสอบเยอะกว่าการทดสอบของแก้วปกติด้วยนะ ผิวสวยจริงๆ แล้วก็ให้ดูเอาเองกับคลิปวิดีโอนี้ ที่ผ่านไป 8 ชั่วโมง ความมันน้อยแล้วก็งานผิวยังสวย ปกปิดก็ยังอยู่ เลิศทุกตรง ไม่มีไม่ได้แล้วปะ เน้นย้ำชอบตลับที่เปิดได้สุดแบบเนี้ย มันก็ส่องได้สุดจริงๆ แล้วก็คือเราจะปรับได้องศาไหนก็คือตามแต่คือได้เลย แล้วก็ให้ดูว่าการปกปิดที่บอกว่าอยู่แบบทนจริงอะ ทุกคนคงจะเห็นแล้วแหละ แต่คือเห็นปะพีชีพตั้งแต่ต้นยันจบจริงๆนะคะ หวังว่าจะชอบกับการจัดเต็มให้กับคุชชั่นเบบี้ของ Maybelline ชอบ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  ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้คือจัดเต็มไหม ตอบมาคือจัดเต็มจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย